ฮัลโหล สวัสดีนะครับ นี่เพิ่งได้รับของนะครับ ตอน เอ่อ สิบเอ็ดโมงนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ inPods สิบสาม นะครับ ยี่ห้ออ่านว่าอะไรอ่ะ น่าจะอ่านว่า IANPICE นะครับ นี่ฮะ เขียนว่า True Wireless Stereo วี ห้าจุดศูนย์ นะครับ กล่องเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ สั่งสีเทามา นี่นะครับ สั่งสีเทามาเป็นของจากสินค้าจากจีนนะครับ สั่งผ่าน Shopee นะครับ อืม ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันเลย แกะกล่องนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องแป๊บหนึ่ง ก็แกะนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ สีเทา คิดว่าน่าจะสวยนะครับ มาดูพร้อมๆกันเนาะเขาก็จะห่อถุง <coughs> เป็นถุงพลาสติกด้านๆลื่นๆนะครับ สีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีเทา เกือบเข้มนะฮะ เป็นอย่างนี้ สวยนะครับ นี่ครับ ที่ชาร์จเป็น ข้อดีคือที่ชาร์จเป็น เอ่อ Type C นะครับ เดี๋ยวมาเปิดกัน นี่นะครับ เปิดมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไฟสีเขียวขึ้นนะครับ แต่ว่า คนดูคุณดูแล้วอาจจะไม่เห็นนะครับ ว่าเป็นสีเขียว แต่ว่าผมเห็นนะครับ สีเขียวเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ ด้วยที่ฝามันอะเปิดแล้วมันมันไม่กว้างพอ คือมันยังไงอะมันมันองศาของฝาเนี่ย มันประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ มันเลยทำให้ดึงยากนะครับ แต่ก็ดี หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ เล็กๆ น่ารักนะครับมินิน่ารัก เดี๋ยวเรามาลองอีกข้างหนึ่งดีกว่านะ ก็ได้มาสองข้างแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ สวยนะครับ เดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อดูว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะลองฟังเพลง แล้วก็มาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไง โอเคครับ สักครู่นะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็คือดึงหูฟังนะครับ ออกจากกล่องนะครับ แล้วก็หูฟังด้านซ้ายเนี่ย มันจะกระพริบ หูฟังด้านซ้ายเนี่ยนะฮะ มัน มันจะกระพริบ กระพริบแดงๆนะครับ แต่ตอนนี้คือมันไม่กระพริบนะครับ เพราะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เอ่อ หูฟังด้านเนี้ยจะกระพริบ พอกระพริบปุ๊บอะ คุณก็ไปเปิดบลูทูธนะฮะ แล้วก็ค้นหา มันจะขึ้นว่า เดี๋ยวกันนะครับ มันจะขึ้นว่า inPods สิบสาม นะครับ เนี่ย มันจะขึ้น ขึ้นตัวเนี้ย inPods สิบสาม นะฮะหรือ inPods สิบสาม เนี่ยคุณก็กดเชื่อม pair ไปเลยเชื่อมต่อนะครับ มันก็จะ pair เรียบร้อย ทีนี้คุณก็ฟังเพลงอะไรได้คือไม่ยากเลยนะครับ อืมเรามาดูวัสดุกันนี่นะฮะ เขาก็ให้ที่ชาร์จเป็นอย่างนี้ เออผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น Type C ป่ะอ๋อมันไม่ใช่ Type C นะ มันเป็นสายเหมือน iPhone นะฮะอืมมัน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 ใช้ที่ชาร์จแบบ iPhone มั้ง นะฮะที่ชาร์จก็จะเป็นประมาณนี้อย่างนี้นะครับ ก็เสียดายเนาะน่าจะเป็น Type C เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ iPhone แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเพราะก็มีที่บ้านก็มีคนใช้ iPhone นะครับ คู่มือก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยสีเขามีเยอะมากนะฮะดูดีๆนี่นะฮะมีสีเหลืองนะครับไล่ตั้งแต่แถวบนนะครับสีเหลืองสี เขียวมัทฉะนะครับ Cherry Blossom Pink ก็คือชมพู Cherry Blossom นะครับแล้วก็สีฟ้านะครับเอ่อสี ดำ Diamond หรือดำแบบเพชรนะครับแล้วก็ สีน้ำเงิน sapphire นะครับเอ่อสีเอ่อเป็นแบบ เทาๆแบบเป็นฐานนะครับ เอ่อ cement ash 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 หรือเปล่านะก็คือสีนี้นะฮะ ถ้าแปลแปลผิดก็ขออภัยนะครับสีขาว frost นะครับ นี่นะครับแล้วก็ สีเหลืองทองนะครับแล้วก็สีโหสีเยอะมากเลยเนาะสีเขียวอมเงินนะฮะ อมน้ำเงินนะฮะเอออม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 สีเงินนะครับแล้วก็สีแดงออกเลือดหมู สีม่วง สี เขียวเข้ม สีเทาไทเทเนียมแล้วก็สีทองแชมเปญแล้วก็สี สีขาวมุกนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ดูคู่มือกัน คู่มือกันนี่เขาก็จะบอกนะฮะ ว่าอะไรยังไงต้องไปแปลเอาเองนะครับอันนี้ไม่ได้ยาก แต่ละคนถ้าซื้อก็ศึกษาเองนะครับมันไม่ไม่ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เพราะว่าบลูทูธมีไมค์นะฮะไมค์ ไมค์ตรงนี้มีไมค์ ไมโครโฟน วิธีการต่างๆเปิดบลูทูธทำยังไงอะไรยังไง ผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยเวลาเอาเข้า เก็บในกล่องอ่ะคือมันตัดสัญญาณไปเลยหรือเปล่า แต่เอ่อที่ผมเคยใช้ของยี่ห้อ Remax อ่ะคือเวลาใส่กล่องเนี่ยเขาจะ เหมือนกับว่าปิดสัญญาณบลูทูธไปเลยซึ่งมันสะดวกนะครับแกะออกมาแกะออกมาจากกล่องก็คือเริ่ม เริ่มเปิดสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หาซื้อกันได้นะครับ มีน่าจะมีขายทั่วๆไปก็คือของจีนนะฮะ คือแต่บางเว็บเนี่ย บางร้านเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นของอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งไม่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันซึ่งมันไม่ผมไม่เห็นได้เขียนยี่ห้อนั้นไว้นะครับยี่ห้อตัว H อะตัว H แต่ว่าแต่ว่าจริงๆมันเป็นยี่ห้อนี้นะฮะ Ian น่าจะอ่าน IANPICE เนาะ IANPICE นะฮะ ก็ ผมจะไม่พูดเรื่องเรื่องเทคนิคนะครับแล้วก็ ลองถ้าซื้อแล้วลองใช้กันเองอย่าถามเรื่องเทคนิคอะไรอย่างนี้เพราะว่า ก็ไม่ได้ว่าเก่งเรื่องเทคนิคแต่ว่าเอามาเอามาให้ดูเฉยๆว่าเออหน้าตามันเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอืม ผมก็สั่งซื้อไอ้เคสมานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว คลิปหน้าจะลองเอามาใส่เคสใส่ให้ดูนะครับ ซื้อเคสจากในนี้เหมือนกัน โอเคนะครับ ขอก็ขอ จบรีวิวไปกับ ยี่ห้อ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน